ที่นี่ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ธนาคารออมสินอุปถัมภ์ บ้านเทอคี เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนยอดดอย สูงตระหง่า ที่โอบล้อมไปด้วยสายหมอก ขุนเขา และมีธรรมชาติที่แสนอบอุ่น ขึ้นชื่อว่ามีวิวดี สามร้อยหกสิบ องศาเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะอยู่บนที่สูง แต่หัวใจของพวกเราก็ใกล้กับทุกคนเสมอนะคะ ต่อไปเราไปทำความรู้จักกับที่นี่ให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
โรงเรียนของหนู
นี่คืออาคารเรียนที่กว้างขวาง
เข้าสู่ห้องแห่งความรู้ห้องเรียนของหนู
ห้องเรียนประถมของเรากว้างขวาง มีครูที่น่ารัก ดุดันไม่เกรงใจใคร
ที่นี่คือห้องสมุด มีอะไรบ้าง ไปดูกัน และที่นี่คือพื้นที่แห่งพลังความรู้
มีโต๊ะให้อ่านหนังสือ
นั่งสบาย
เงียบไว้ค่ะทุกคน ที่นี่คือห้องสมุดของเรา มีหนังสือเพียบเลย ที่สำคัญงดใช้เสียงดังนะคะ
และนี่คือห้องพยาบาล ไม่สบายเมื่อไหร่ ที่นี่คือเซฟโซน
มาดูโรงอาหารของเรา มีเมนูให้แสงสว่าง
ทั้งหมดนี้คือ บ้านหลังที่สองของเรา
โรงเรียนของเรามีครูดี
เพื่อนก็ดี ธรรมชาติรอบตัวมีความสุข
ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ แล้วมาเที่ยวโรงเรียนของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย